สวัสดีครับ ที่นี่ม.อุบลพาทุกท่านมาที่คณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับ ซึ่งจะพาทุกท่านมาพูดคุยและร่วมยินดีกับบัณฑิตนะครับ ที่เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรนะครับ และตอนนี้ผมจะพาทุกท่านไปพูดคุยกับบัณฑิตปราโมทย์ พลศักดิ์นะครับ ซึ่งเป็นบัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ ในเบื้องต้นต้องขอแสดงความยินดีนะครับ ที่ได้เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในครั้งนี้เป็นไงครับ รู้สึกไงบ้าง
รู้สึกตื่นเต้นครับ แล้วก็ดีใจที่ได้แบบรับปริญญาในครั้งนี้ครับ
ครับ
มีทั้งความภาคภูมิใจครับ แล้วก็หลาย ๆ ความรู้สึกครับ
บัณฑิตปราโมทย์นี้เรียนวิศวกรรมสาขาอะไรครับ
ผมเรียนวิศวกรรมเคมีและชีวภาพครับ
ครับผมเป็นเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง
ครับ
นะครับ
วิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต วิศวกรรมเคมีและชีวภาพ เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ปราโมทย์ พลศักดิ์
ผลการเรียนสูงสุดเลยของคณะ
ครับผม
ผลการเรียนเท่าไหร่ครับ
อ่าสามจุดเก้าแปดครับ
โอ้สุดยอดมาก อีกส่วนหนึ่งก็ได้ได้รางวัลในในส่วนของมหาวิทยาลัยด้วยเป็นรางวัลอะไรครับ
ครับ เป็นรางวัลอ่ากันเก่าทองครับ
กันเกลาทอง
ครับผม
นะครับ แล้วก็มีรางวัลที่ภาคภูมิใจสูงสุดอีกรางวัลหนึ่งนะครับ ที่อยู่ข้างๆ ไหนขอโชว์หน่อย อ่า นี่คือรางวัลอะไรครับ
อันนี้คือรางวัลเหรียญเรียนดีครับ จากวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยครับ
เขาเขาพิจารณาจากส่วนไหน
อืมเบื้องต้นครับผมอ่าที่ที่ทราบมาคร่าวๆเขาเขาพิจารณาจากเกรดเฉลี่ยสะสมครับ
อืม
เกรดเฉลี่ยสะสมสูงสุดของคณะวิศวกรรมศาสตร์ครับ
แล้วก็ทั่วประเทศเหรอครับ
ทั่วประเทศอันนี้เขาคัดเป็นมหาลัยครับ
อืม
เขาจะคัดตัวแทนของแต่ละมหาลัยครับไปไปรับเหรียญเรียนดีครับ
ซึ่งก็ได้ทั้งเหรียญทองนะครับ แล้วก็เกียรติบัตรด้วย
ใช่ครับ
นะครับ เป็นยังไงต่อจากนี้ต้องอ่าเข้าสู่การทำงานแล้วนะครับ อ่าต้องเป็นชีวิตอีกรูปแบบหนึ่ง ตอนนี้วางแผนยังไงบ้างครับ
ปัจจุบันเนี่ยทำงานอยู่ที่บริษัทอายุโมโตครับโรงงานปทุมธานีครับ
อืม
อ่าตำแหน่ง Technical Staff ครับ Production
ครับ
ครับ
ก็เป็นไงได้ใช้ความรู้ความสามารถที่เรียนไหม
ค่อนข้างที่จะได้ใช้เกือบเกือบเกือบทุกวิชาก็ว่าได้ครับ
อ่า
อ่า
ครับ อ่ะเดี๋ยวขอวางเหรียญหน่อยนะ วางเหรียญก่อนแล้วกันนะครับ
ครับผม
อ่าก็เป็นการทำงานนะครับ ก็ต้องสะสมประสบการณ์ต่อไป
ใช่ครับ
นะครับ อ่าซึ่งเป็นการเริ่มต้นนะครับ ก็ไม่ใช่เรื่องยากในการประสบความสำเร็จนะครับ ขอดูใบปริญญาบัตรเราหน่อย นี่เลยนะครับ โอ้โห มีใครมาร่วมยินดีครับ
ก็มีครอบครัวครับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณ คุณย่าครับแล้วก็พี่น้องลุงป้าน้าอา
เป็นไงท่านเห็นใบปริญญาของเรา
ก็ปลื้มปริ่มครับดีใจกับผม
ได้เอาให้ท่านดูไหม
ให้ให้ดูครับแกเปิดดูอยู่ครับ
โอ้เชื่อได้ว่าเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับรุ่นน้องในการ เรียนนะครับ เห็นบอกว่าเป็นนักกิจกรรมด้วย ช่วงเรียนทำกิจกรรมอะไร
ก็ ช่วงเรียนก็กิจกรรม ที่ที่สังเกตได้อ่าที่ที่รู้ทั่วไปก็คือเป็นกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ครับ
อืม
ก็ก็จะมีกิจกรรมอย่างอื่นด้วยอย่างเช่นกิจกรรมอ่าออกค่ายอาสาครับเช่นกิจกรรมวิศวิศวกรรมวิชาการอะวิศววิชาการนะครับ
อืม อืม
ก็เป็นการออกค่ายอยู่นอกสถานที่อะครับก็ไปสอนแล้วก็ไปให้ความรู้เด็กๆที่อยู่ในโรงเรียนมัธยมอะครับ
อืม ครับ อ่า นั่นเป็น ทางทำกิจกรรมไปด้วยเรียนไปด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็ได้มาซึ่งผลการเรียนสูงสุดของคณะเลยนะครับ ขอบคุณบัณฑิตนิวนะ อยากขอบคุณใครพิเศษบ้าง
อืมผมก่อนอื่นก็คือต้อง ขอบคุณตัวเองก่อนครับที่ สู้มาถึงทุกวันนี้แล้วก็มีความตั้งใจมีความพยายามส่วนที่สองก็ขอขอบคุณครอบครัวครับที่คอยสนับสนุนมาตลอด แล้วก็ขอบคุณครูอ่าครูอาจารย์ที่มอบความรู้แล้วก็ประสบการณ์หลายๆอย่างในการเรียนแล้วก็ในการใช้ชีวิตให้
อืม
ครับผม
ครับ ขอบคุณน้องนิวเช่นเดียวกันนะครับ ที่มาเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับน้องๆ และก็ผู้สนใจเข้าศึกษาใน คณะวิศวกรรมศาสตร์นั่นเองนะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำงานและชีวิตครอบครัวต่อไปนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับน้องนิวนี่คือบัณฑิตปราโมทย์
ขอบคุณครับ
พลศักดิ์นั่นเองนะครับ ลาไปก่อนครับทุกท่าน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ